ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง บ้าบอแชนแนลก็บ่ได้ออกคลิปลงคลิปมาหลายมื้อแล้ว มื้อนี้มีโอกาสได้มาเบิ่งรถอัดเฟืองครับ มาอัดเฟืองนำเพิ่น เลยได้เวลาได้นาที ได้เวลาโอกาส นั่งเบิ่งเพิ่นอัดจักคราว เพิ่นสิสอนอัดเฟืองครับ เป็นคูโบต้าครับ เครื่องตัวลาก 40 ตัวหลังคูโบต้าเครื่องอัดฟาง HD 135ครับ ตอนนี้อัดเฟืองไล่ทุ่งครับ หาเก็บเฟืองนำไฮ่นา อัดเฟืองเก็บเฟืองในไฮ่นา ได้ยินเพิ่นว่าก้อนละ 15 บาทบ่ครับ ค่าอัด รับจ้างก้อนละ 15 บาท มื้อหนึ่งก็อัดได้ประมาณ อย่างต่ำนี่ 500 บ่ครับ นาไฮ่ใหญ่ เฟืองหลาย เฟืองหนา อย่างต่ำนี่ 400 500 ฮอด 800 พู้นล่ะครับ ต่อวัน รถอัดฟางขนาดรุ่นนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนขับรถ ว่าแล่นเร็วแล่นช้า ถืกจังหวะ เฟืองหนา ไฮ่นาน้อย ไฮ่นาใหญ่ แต่ส่วนมากรถอัดฟางนี่สิมักไฮ่นาใหญ่ครับ เพราะว่าถ้าไฮ่นาใหญ่นั่นโอกาสสูญเสียมันสิน้อย คือปัญหาของรถอัดฟางนี่ คันว่าไฮ่นาน้อยจอดดุ กระสวยมันบ่ถืกจังหวะ น็อตเซฟมันจะขาดดุ สิมีน็อตเซฟตัวหนึ่งที่ยึดเพลาถ่วงแรงกับชุดลากของรถไถ ถ้าเวลามันติดขัดปุ๊บเนี่ย น็อตตัวนั้นจะขาด เพื่อรักษาอุปกรณ์ชุดอัดฟาง มื้อนี้ก็ขาดไปหลายตัวแล้วครับนี่ ขาดไปสามสี่ตัวแล้ว ครับ เฮ็ดจั่งใดล่ะ รถอัดฟางก็จะเจอปัญหาทุกคันล่ะครับแบบนี้ ถ้านาไฮ่น้อย เฟืองหนา จอดรถบ่ถืกจังหวะ ผิดจังหวะ ฟางบ่ทันได้สับ แล้วได้จอดกะทันหัน ก็จะมีปัญหากัน ตอนนี้อัดอยู่แถวตาลเดียวครับ เลาะทุ่งห้วยสง ติดแม่น้ำห้วยสง ก็ออเดอร์เพิ่นว่ามีออเดอร์หลายอยู่ หว่างสองสามมื้อนี่ก็ติดอยู่ทางวังบงหินเหิบครับ แต่ว่าก็อัดฟางให้เพิ่นยังบ่ทันครบดอก แต่ก็ตัดไปตามนัดตามคิว ขอเพิ่นซะก่อน เพราะว่าได้ 1,000 กว่าก้อนแล้ว เพิ่นได้บ่แม่น 2,000 กว่า 3,000 บ่ครับ เจ้าน่ะ เถ้าแก่เพิ่นขึ้นขับเองครับช่วงนี้ เอาส่ำนั้นสำหรับพี่น้อง ขึ้นทดลองเหมือนกัน